ลุงเชามาแล้วจ้าไม่เอียงเอยคุยบ้านเมืองเข้าใจ
ประชาธิปัตย์ รีสตาร์ท ลุงเชา เจาะลึก อภิสิทธิ์ ท้าชนการเมืองเงินถุง สสที่ดี คุณเองก็เป็นได้จริงหรือ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ เจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาณเมืองคอน ทาง Talk Podcast Thailand นะครับ พี่น้องครับ วันนี้ลุงเชามีเรื่องที่ต้องขอพูดให้ชัด ชัดในฐานะที่เราเป็นเจ้าของประเทศนี้ร่วมกัน เราเคยถามตัวเองไหมครับว่าสสที่เราเลือกเข้าไป เขากำลังทำหน้าที่ผู้แทนของเราจริง ๆ หรือ หรือกำลังทำหน้าที่ตัวแทนของใครบางคนที่พร้อมจ่าย นี่คือคำถามที่เจ็บปวดนะฮะ และมันเป็นที่มาของประเด็นร้อนที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ครับ เรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ครับ พรรคที่อยู่คู่ฟ้าเมืองไทยมาอย่างยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคคนปัจจุบัน ได้ออกมาเปิดแคมเปญที่น่าสนใจมาก สโลแกนที่ว่า สสที่ดี คุณเองก็เป็นได้นะ นี่คือการเปิดรับคนใหม่เข้าสู่พรรคอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางกระแสเลือดเก่าที่กำลังจะไหลออก ลุงเชามองว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการหาเสียง แต่เป็นการต่อสู้ทางความคิดครั้งสำคัญของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ พี่น้องครับ สิ่งที่ลุงเชาเห็นว่าน่าสนใจที่สุดในการแถลงของคุณอภิสิทธิ์ คือการยอมรับสภาพความเป็นจริงของการเมืองไทยในปัจจุบันอย่างตรงไปตรงมาครับ คุณอภิสิทธิ์พูดชัดเจนว่าบ้านเมืองเรามีปัญหาที่มันสะสมเรื้อรังยืดเยื้อมาอย่างยาวนาน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการเมืองไม่สุจริต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทุนสีเทา การทุจริตคอร์รัปชัน หรือแม้แต่การทำผิดกฎหมายร้ายแรง ไปจนถึงอาชญากรรมข้ามชาติ ท่านบอกว่าถ้ายังปล่อยให้การเมืองเป็นแบบนี้ต่อไป เราจะมองไม่เห็นเลยว่าประเทศจะเดินไปข้างหน้าได้อย่างไร พี่น้องครับ ตรงนี้เองที่ลุงเชาอยากให้เรามองให้ลึก การที่ผู้นำพรรคการเมืองใหญ่ออกมาพูดว่าการเมืองทุกวันนี้มีแต่เรื่องของตัวเลขสองหลัก มันคือการชี้เป้าไปยังการซื้อสิทธิ์ขายเสียง และการใช้เงินทุนมหาศาลในการขับเคลื่อนกลไกการเลือกตั้ง จนกระทั่งนโยบายหรือแม้แต่ความดีงาม มันก็กลายเป็นเรื่องรองไปหมดแล้วครับ การที่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งมีบาดแผลจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ประกาศว่าไม่ว่าคนเก่าจะลาออกไปเท่าไหร่ เราจะเริ่มต้นจากศูนย์ และสร้างคน คนสร้างพรรค และพรรคสร้างประเทศ นี่คือการเดิมพันที่สูงมาก เดิมพันด้วยอนาคตของพรรค และเดิมพันกับความเชื่อที่ว่า คนดีจะเอาชนะเงินตราได้ในสนามเลือกตั้ง สอง พันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึง สโลแกน สสที่ดี คุณเองก็เป็นได้นะ จึงไม่ใช่แค่คำเชิญชวนให้มาลงสมัครครับ แต่มันคือการท้าทายประชาชนทุกคน และที่สำคัญคือ คุณอภิสิทธิ์ย้ำไว้ชัดเจนว่า ที่เชิญชวนนี้ไม่ได้ชวนมาสบาย เพราะวันนี้ถ้าไม่เหนื่อย บ้านเมืองก็ไม่ดีขึ้น ชวนมาเหนื่อย ชวนมาทุ่มเทกับเรา นี่แหละครับ คือสิ่งที่ลุงเชาอยากจะปรบมือให้ เพราะในยุคที่การเมืองมีแต่การเสนอความสบาย เงินแจก หรือนโยบายที่เน้นตัวเลขให้คนรู้สึกง่าย การมีพรรคที่กล้าบอกว่ามาเหนื่อยกับเราเถอะ มันคือความจริงใจนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็คือความเสี่ยงที่สุดในยุคนี้ด้วย คุณอภิสิทธิ์รู้ดีว่าการเมืองใหม่นี้ยาก ใช้เงินซื้อขายกัน แต่เขาก็ยังเชื่อว่าจะมีจุดพลิกผัน ถ้าประชาชนมองเห็นอันตรายจากเรื่องเหล่านี้ นี่คือการโยนความรับผิดชอบ และความหวังกลับมาสู่มือของประชาชนอย่างแท้จริงครับ การเมืองวันนี้คลื่นลมโหมแรง ไม่เกรงกลัวอำนาจหรือเงินตราที่เข้ามา หากแต่กลัวใจคนว่าจะหลงทิศทาง ความเหนื่อยยากที่ลงทุนจึงจะพาทุกคนเดินทางสู่แสงทอง การสร้างคนดีเพื่อมาเป็นฟันเฟืองในระบบ ต้องแลกมาด้วยความทุ่มเทและเสียสละ ทั้งของพรรคและของคนรุ่นใหม่ที่ตัดสินใจเดินเข้าสู่สนามนี้ พี่น้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์มันไม่ใช่แค่เรื่องของพรรคการเมืองพรรคเดียว แต่มันคือกระจกสะท้อนถึงคุณภาพประชาธิปไตยของเรา หากการเลือกตั้งครั้งหน้ายังคงเป็นเรื่องของการประมูลซื้อขาย ประเทศไทยจะเสื่อมโทรมลงอย่างที่ท่านอภิสิทธิ์กังวล เราต้องมองให้เลยคำว่าสโลแกนหรือตัวเลขง่ายๆไปให้ได้ แล้วหันมามองเรื่องใหญ่ของประเทศ ทั้งการค้า การลงทุน เศรษฐกิจ และกลไกที่จะสร้างความเติบโตที่ยั่งยืน ลุงเชาขอฝากไว้ให้คิดครับ เมื่อมีคนกล้าที่จะยืนหยัดต่อสู้กับอำนาจเงิน และความไม่สุจริต ในฐานะประชาชน เราจะเลือกผู้แทนที่เหนื่อย และทุ่มเทเพื่อบ้านเมือง หรือเราจะยอมจำนนต่อผู้แทนที่พร้อมจ่ายเงิน เพื่อเอาเปรียบประเทศต่อไป แคมเปญสสที่ดี คุณเองก็เป็นได้นะ มันกำลังถามเราทุกคนครับ ว่าเราต้องการการเมืองแบบไหนให้กับลูกหลานของเรา ถ้าเราอยากเห็นทางเดินใหม่ เราต้องลุกขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่รอให้คนอื่นมาเป็นตัวแทนของเราอย่างเดียวครับ วันนี้การเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาก็คงต้องขอฝากข้อคิดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านที่สมัครเป็นสมาชิกช่องลุงเชา เพื่อนำเงินไปสนับสนุนการศึกษาโรงเรียนสาธิตยานากาวาทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนนะครับ แล้วเราจะกลับมาเจาะลึกสถานการณ์โลกและไทยกันใหม่ในตอนหน้า เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย สวัสดีครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย ลุงเชามาแล้วจ้าไม่